สภาพจะใช้งานได้อยู่เปล่านะ นี่ฮะ นอนให้มดแดงกินตับอยู่นี่นะ ไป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 รีบแล้วทุกคน ผมต้องรีบออกไปจากตรงนี้ฮะ
สวัสดีทุกคนนะฮะคลิปนี้ผมจะพาทุกคนไปภูหินด่าง แล้วก็คลิปนี้มีเรื่องราวต่างๆ มากมายกล้องของผมเกือบพังกับคลิปคลิปนี้เรื่องราวจะเป็นยังไง เรื่องราวจะน่าติดตามเพียงแค่ไหน
Don't wanna sleep in, cause I got something to prove.
ไปชมกันครับ
I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt.
คลิปนี้นะผมจะพาทุก คนไปที่ภูหินด่างนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภอเดชอีกประมาณสักไม่เกิน สิบ กิโลก็จะถึงในตัวเมืองเดชผมเอา KLX สองร้อยห้าสิบ ไปนะครับ ก็หวังว่าวันนี้เราคงจะไม่เจอด่านนะครับ กระจกกระจกก็ไม่มีท่อก็เสียงดังนะฮะทะบงทะเบียนก็ไม่มีอีก แปดสิบ อีก เก้าสิบ โลนะฮะเราจะเดินทางไปตอนนี้ก็จะเที่ยงแล้วนะครับไปเรื่อยๆไม่รู้ว่าจะถึงกี่โมงนะ
จี พี เอส ก็ไม่ขึ้นเส้นทางให้ <laughs> ดูทุกคน มันไม่ขึ้นเส้นทางให้นะ ต้องเล่นเน็ตจะหมด <laughs> ต้องมาดูที่ guideline นะครับ
น่าจะเป็นหมู่บ้านสุดท้ายนะครับแต่ตอนนี้ก็จะเข้าป่ากันแล้วนะ ก็เดี๋ยวพักกินข้าวเที่ยงก่อนนะครับ กินน้ำก่อน เติมพลังให้คนก่อนนะครับ อีกไม่กี่กิโลนะฮะเราก็จะถึงจุดมุ่งหมายแล้ว แต่ไม่รู้ว่าเขาจะให้ขึ้นหรือเปล่านะฮะ ตอนนี้ก็อยู่ร้านกับข้าวก็นี่ฮะ ซอยเข้าไปก็ด้านหลังของเรานะครับ เดี๋ยวกินข้าวก่อนค่อยว่ากันอีกทีนะครับ
มาที่ขอขึ้นเทิงๆนะครับ
ไปไปได้อยู่ครับ
ไปได้เลยบ่ครับ
ครับไปเรื่อยๆ
ไปตามทางนี่บ่ครับ บ่มีแยกบ่มีหยังกันบ่
ไปฮอด
<laughs> บ่เคยขึ้นไปจักเทื่อเด้
มันนั่นเจ้าเลยสะพานซีไปมันสิมีเนินขึ้นไปเป็นคอนกรีต แล้วก็ไปเรื่อยๆมันสิมีแยกบาดสามแยก แยกตัวตรงไปน่ะบ่ต้องไปมันสิมีลูกศรอยู่ดอกเสียดอยู่กงใหม่
อ๋อมีมีทางมีมาเกินบ่ครับ
แม่นแม่นครับ
อ๋อครับผม
ขึ้นไปน้ำมันลานหินนั่นแหละ
อ๋อครับผม
ฮอด
ฮอดแน่นอน
อืมแน่นอนรถเจ้าไปจอดหน้าผาผมก็ได้
<laughs> ประมาณบ่ไกลบ่ครับขึ้นไปนี่แป๊บเดียวเนาะ
ประมาณหกเจ็ดโลเท่าแป๊บเดียวอยู่เด้อล่ะครับ
อ๋อแป๊บเดียวนะครับเนาะ
ครับ
ครับผม
Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play, and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say. six A M and I'm up again. I got tired eyes, need a cup of blend. That's right, in the A M that's my only friend. No light, just the sun coming up on the horizon. I lose track of time, yeah, I move fast and climb a new class divine, yeah, true passion shines. And I'm through passing time, I choose stacking dimes. You snooze half the time while I move passing by. Uh, I work hard each and every day.
โอเคนะ ทุกคนนะตอนนี้ก็ขึ้นมาถึงเรียบร้อยนะ ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะก็คือภูหินด่างนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณสักบ่ายสองโมงนะ ขึ้นมาประมาณสักไม่เกินสิบนาทีนะก็ถึงแล้ว ทางก็ สนุกดีนะครับสำหรับรถวิบากเนาะ รถแนว enduro นะฮะสบายๆนะ ถ้าหน้าฝนน่าจะมันกว่านี้นะครับวิวทิวทัศน์นะก็จะอยู่ประมาณนี้นะทุกคน ตอนนี้ก็ร้อนมาก ฝั่งนู้นก็น่าจะเป็นฝั่งลาวนะครับ เราก็น่าจะสุดอยู่แค่นี้นะ นี่คือภูหินด่าง <laughs> ภูหินด่างนะทุกคนนะ ก็อยากจะเดินถ่ายให้ทุกคนได้ดูนะ แต่ว่าอากาศร้อนร้อนนะ มันก็จะมีเออเขาเรียกว่า ซากนะซากที่เข้ามาตั้งแคมป์ เดินถ่ายแล้วมันร้อนเหลือเกินนะครับ <laughs> ที่นี่จะมีช้างแล้วนะ ค่อนข้างที่จะอันตรายอยู่เหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้นก่อนที่จะขึ้นมาก็เข้าไปบอกเจ้าหน้าที่ก่อนนะ ถ้าช่วงไหนช้างมันเดินเจ้าหน้าที่ก็จะไม่ให้ขึ้นนะครับ เมื่อกี้ขึ้นมาก็เห็นขี้ ขี้อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะเดี๋ยวขากลับลงไปเมื่อกี้รีบขึ้นมาเลยไม่ไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนได้ดูนะครับ ตอนนี้อยู่ในร่มก็โอเคหน่อยนะอ่ะเดี๋ยวบินโดรนให้ทุกคนได้ดูบรรยากาศกันนะครับ
Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me.
ภูหินด่างนะคำว่าภูหินด่างก็น่าจะเกิดมาจากหินนะ หินที่เป็นลักษณะ เป็นสีด่างๆแบบนี้นะ ขาวๆดำๆด่างๆนะฮะ ก็จะเป็นลักษณะ ไม่ค่อยเรียบนะนี่ เป็นเหมือน หลังของ อะไรสักอย่างหนึ่ง วิวมันก็ไม่ได้โล่งนะมันก็เป็นป่าธรรมดา นี่นะฮะเขตอุทยานแห่งชาติภูจองนายอยภูยอยภูจองนายอยเนี่ยถูกแล้วนะ นี่ฮะเดี๋ยวเราจะลองไปเดินไปดูฝั่งนู้นดูนะ เผื่อมันจะมีอะไรที่มัน น่าดูมากกว่านี้นะครับ
ดูคลิปมาถึงตรงจุดนี้นะฮะทุกคนอาจจะคิดเหมือนกันกับผมนะครับว่าเอาอะไรมาให้ทุกคนได้ดูกันมีแต่หินแห้งๆกับป่าแห้งๆไม่เห็นมีวิวอะไรสวยๆเลยผมก็คิดเหมือนกันกับทุกคนนะฮะผมบินโดรนแล้วก็ไม่เห็นอะไรเหมือนกันจนแบตโดรนผมนั้นหมดผมก็เลยตัดสินใจเอาโดรนลงแบบนี้คงไม่เชิญชวนให้ทุกคนมาเที่ยวแน่นอนไม่เชิญชวนให้ทุกคนบุกป่าฝ่าดงบางคนรถพังขึ้นมาเพื่อที่จะมาดูหินแบบนี้แน่นอนนะฮะผมตัดสินใจที่จะเดินสำรวจในบริเวณนี้นะฮะหาจุดที่เป็นแลนด์มาร์คหาจุดที่เป็นอะไรสวยๆมาให้ทุกคนได้ดูกัน
ร้อนมากเลยครับทุกคน ตอนนี้ เดินอยู่คนเดียวกลางป่านะ ไม่รู้เส้นทางนะครับทางก็ สังเกตเอานะ สังเกตจากขวดน้ำ นะครับแล้วก็ เศษซากของ การก่อไฟตั้งแคมป์ นี่ครับ แบบนี้ เราก็จะเดิน ไปตาม พวก ร่องรอยแบบนี้นะฮะ นี่ฮะจะมีขวดตรงขวดแตกนะ เขาแสดงว่าต้องมีคน ขึ้นมาแคมป์ มีการดื่มกินกันอยู่บนนี้นะครับ มันได้ มันได้บรรยากาศตรงไหน <laughs> ผมเดินอยู่เนี่ยอย่างร้อนเลยนะฮะ อีกอย่างก็ มีความรู้สึกเสียวๆ <laughs> เสียวจะเจอหมาจอก <laughs> มันเพราะมีขี้หมาจิ้งจอกเลยนะที่นี่นะฮะ หมาจอกแล้วก็ช้างนะ ขี้ช้างยังไม่เจอนะฮะแต่ว่าที่นี่เนี่ย มีช้างแน่นอน เดินคนเดียวนะ ไม่มีอาวุธอะไรมาเลยนะครับ เดินดู ป่าเดินดูธรรมชาติ เงียบๆร้อนฮะร้อน ไม่รู้ว่าจุดไฮไลท์มันอยู่ตรงไหนนะครับ สัญญาณเน็ตนี่ไม่มี มี สามจี อ่อนๆนะ พยายามดู ร่องรอยการเดินทางของคน มันก็ มีเป็นบางช่วง แล้วก็หายไปเป็นบางช่วงนะฮะ ต้องสังเกตให้ดี เราจะกลับไม่ถูกนะรถเราจอดอยู่ แถวๆตรงนู้นนะ โอเคฮะเดี๋ยว เดินหาทางก่อนนะครับ เนี่ย ตัวนี้มีรอยรถขึ้นมานะครับนี่ ท้องรถกระแทกตรงนี้ แสดงว่าต้องมีคน เอารถมาตรงนี้แล้วไปตรงนี้ และรอยมันหายอยู่ข้างหน้าตรงนี้ฮะมันไม่รู้ว่าไปทางไหนต่อ นี่ครับ ตรงบริเวณนี้จะมีร่องรอย ท้องรถโดนทั้งหมดเลย แสดงว่า คนต้องเอารถขึ้นมานี่แน่นอน เดินกลับมานั่งที่ใต้ร่มไม้นะ ฐานทัพของเรา โหอากาศแบบร้อนเลยนะฮะ ถ้าอยู่ในร่มนี้มันก็พอที่จะมีลมมีอะไรมั่งนะก็ อยู่ได้ฮะอยู่ได้ แต่ถ้าออกเข้าออกออก ออกไปหาแดดนี่ไม่ไหวจริงๆร้อนมากฮะ และที่นี่มันก็มีแต่หินเนาะ แอ่งน้ำมันแห้งหมดแล้วนะทุกคน ช้างมันก็คงไม่มาแล้วแหละเพราะว่า น่าจะมาที่นี่หน้าฝนหรือไม่ก็หน้าหนาวนะอันนี้มันเข้าหน้าร้อนละ ขี้ก็ นานแล้วแหละขี้ช้างนะครับ แล้วก็มีขี้หมานะ เป็นหมาจิ้งจอกนะครับแล้วก็เยี่ยวเยี่ยวนี่ยังไม่แห้งเลย หมาจิ้งจอกน่าจะอยู่ในป่านะ น่าจะมีสักประมาณสัก มากกว่าสองตัวแน่นอนอ่ะ เพราะว่าเยี่ยวมันยังไม่แห้งเลยนะฮะเมื่อกี้เดินมาเมื่อกี้ยังเห็นเยี่ยวมันอยู่เลยแล้วก็ขี้นะ ถ้าจะเกิดว่าจะมาแคมป์ที่นี่คนเดียวเนี่ย ดูแล้วก็คง ไม่น่านะ ไม่น่าอภิรมย์เท่าไหร่นะฮะถ้าเกิดว่าจะมาอยู่ที่นี่คนเดียวแคมป์คนเดียวตอนกลางคืนนะ น่าจะมีความเสียวพอสมควร หรือถ้าเกิดว่า ชอบความเสียวนี่ก็น่าจะมาได้แต่ว่า ถ้าเราก่อไฟนะก่อไฟไว้ทั้งคืนก็ไม่น่าจะมีปัญหานะครับ น่าจะกันหมาได้
หลังจากที่ผมใช้เวลาในการตามหาจุดที่น่าสนใจจุดที่เป็นจุดชมวิวแล้วก็แลนด์มาร์คสำคัญของภูหินด่างที่นี่นะ ตอนแรกที่ผม ตามหาจนเหนื่อยนะฮะหลายชั่วโมงมากๆเลยนะจนผมเนี่ยมานั่งกินน้ำสักพักหนึ่งนะผมก็คิดไปคิดมานะกองไฟที่เขาตั้งแคมป์เอาไว้นะฮะเป็นระยะทางเป็นแลนด์มาร์คนะครับ ไกลออกไปเป็นระยะระยะเรื่อยๆนะผมก็เลยขับรถมอเตอร์ไซค์นะฮะออกไปตามจุดนั้น แต่พอ ไปได้สักพักหนึ่งนะฮะตรงจุดที่รอยมันหายไปนะครับผมก็เลยไม่กล้าที่จะตามก็เลยวกรถกลับมาแล้วก็ขี่รถลงไปตรงฐานด้านล่างนะเพื่อที่จะไปถาม เจ้าหน้าที่เขานะฮะว่า ตรงที่มันเป็นจุดชมวิวเนี่ยมันใช่ตรงนี้หรือเปล่านะครับ หรือว่ามันมีอีกจุดหนึ่งถามไม่แน่ชัดแล้วจากนั้นนะผมก็ได้ตีรถกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งการที่ผมรีบมากนั้นนะครับทำให้กล้องที่ผมเหน็บอยู่ข้างกระเป๋าผมนั้นได้หล่นหายไปนะผมจึงเสียเวลาที่จะตีรถกลับลงไป เพื่อที่จะตามหากล้องนั่นก็คือว่าผมเสียเวลาไปอีกหนึ่งชั่วโมงเต็มๆนะฮะในการตามหากล้องนะครับและเป็นที่แน่นอนที่สุดนะฮะจิตใจของผมนะก็เริ่มว้าวุ่นแล้วก็เป็นกระวนกระวายครับเพราะว่า เอ็ม ห้าสิบ นะครับตัวไมค์ไวเลสของผมนะได้ติดบนหัวกล้องแล้วก็ได้หล่นหายไปนะฮะผมก็คิดอยู่ในใจนะมันคงหล่นตอนที่ผมขี่รถกระแทกเนินหินนะฮะผมกลัวที่มันจะหล่นลงไปด้วยโดนหินนะแน่นอนถึงแม้ว่ากล้องของผมจะเกิดความเสียหายนะอย่างน้อยๆผมก็ต้องเอามาเป็นคลิปวิดีโอให้ได้ตอนนี้ผมตัดเรื่องภูหินด่างจุดชมวิวออกไปทั้งหมดเลยนะฮะเพื่อไม่ให้จิตใจของผมนั้นคิดว้าวุ่นตามกล้องให้เจอนะฮะไม่ว่าจะขี่รถวนกี่รอบก็ตาม
โอเคครับทุกคนตอนนี้เจอกล้องแล้วนะฮะ นี่ฮะนอนอยู่ข้างถนนนี่ฮะแต่ไม่รู้ว่า สภาพจะใช้งานได้หรือเปล่านะนี่ฮะ นอนให้มดแดงกินตับอยู่นี่นะ โอ้ยน่าสงสาร จอแตกเปล่าวะ โอ้ยตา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 ยไม่น่าเลย อืม โอเคฮะยังใช้ได้อยู่ครับ โชคดีนะไม่หล่นโดนหินนะ ฝาปิดเลนไปไหนไม่รู้ ฝาปิดเลนฝาปิดเลน
มันน่าจะหล่นตั้งแต่ผมตีรถลงมาตอนที่จะไปถามเจ้าหน้าที่เขาแล้วนะครับ และผมก็ตีรถย้อนขึ้นมาแล้วก็ผ่านกล้องยังโชคดีครับที่กล้องไม่แตกนะครับผม
ได้กล้องมาคืนแล้วก็ดีฮะนี่โอ้โหมดแดง กินตับเลย
ตอนนี้ก็เป็นเวลาสี่โมงกว่านะครับ นั่นมันหมายถึงว่าผมเหลือเวลาไม่กี่ชั่วโมงที่จะตามหาจุดชมวิว จุดที่เป็นแลนด์มาร์คของภูหินด่าง อย่างน้อยๆก็ทำให้ผมใจชื้นขึ้นมากล้องยังอยู่ในสภาพที่ใช้งานได้นะครับ ไม่มีอะไรเสียหาย และผมก็รีบตีรถกลับขึ้นไปบริเวณที่เจ้าหน้าที่เขาบอกทาง แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับ ที่จะหาจุดจุดนั้นให้เจอนะ เพราะว่าไม่มีร่องไม่มีรอย จะต้องใช้การสังเกตจากการแคมป์กองไฟกองฟืนแล้วก็เศษขยะเป็นระยะระยะก่อนที่แสงจะหมดจะต้องรีบกลับลงมาอย่างด้านล่างให้ทัน
โอเคนะฮะทุกคนนะหลังจากที่เราเสียเวลาในการ ตามกล้อง ผ่านภูเขามาทางนู้นนะฮะผมเองก็ไม่เคยมาที่นี่นะครับของแท้แน่นอนตรงนี้คือภูหินด่าง มีแต่รถวิบาก เอนดูโรเท่านั้นนะฮะแล้วก็มอเตอร์ไซค์เวฟที่จะมาที่นี่ได้ วิวด้านหน้าของผมฝั่งลาวฮะ เบื้องล่าง ทอดยาว เนี่ยฮะเดี๋ยวให้ดู ชมมาเลยครับคลิปนี้ได้วิวสวยๆมาฝากทุกคนนะ นี่ครับ ภูหินด่างของแท้แน่นอนฮะ ต้องเป็นแบบนี้ นี่ฮะ ด้านล่างนั้นก็คือ ฝั่งเพื่อนบ้านของเรานะครับสปป.ลาวทั้งหมดเลยนะฮะด้านล่าง ขับมอเตอร์ไซค์ดำหัวดิ่งลงไปนะฮะ เจอทหารฝั่งลาวนี้เรียบร้อยนะเสร็จแน่นอนนะต้องได้ไถ่กันแน่นอนนะ นี่ก็คือ หลักฐานการตั้งแคมป์ของผู้คนนะฮะ แล้วก็จะมี ข้างบนนู้นก็มีกระจายเป็นจุดเป็นจุดนะ ผมเองการแกะทางมาผมก็ แกะมากับนี่แหละฮะร่องรอยแคมป์ ของ นักท่องเที่ยวนี่แหละครับ ถ้างั้นผมก็คงจะมาไม่ถูกนะฮะ รอบแรกมานะฮะไม่รู้จักทาง ผมวนลงไป วนลงไปถามเจ้าหน้าที่อีกรอบหนึ่งนะฮะ ขี่รถกลับขึ้นมาด้วยความรีบนะกล้องผมหล่นนะฮะ ก็อย่างที่เห็นในคลิปแล้วนะ กล้องหล่นโชคดีที่ ตามหาได้นะครับ แล้วก็เจอกล้องยังใช้งานได้อยู่นะ แล้วก็รีบกลับขึ้นมาตอนนี้ก็ห้าโมงแล้วเนี่ยเดี๋ยวสักพักผมก็ต้องรีบถ่ายแล้วก็ รีบลงไปนะก่อนที่จะมืดนะครับถ้าลงไปตอนมืดเนี่ยอันตรายมากนะฮะเพราะว่ามันต้องปีนหน้าผาขึ้นมา หลายชั้นนะครับกว่าจะมาถึงจุดนี้ เดี๋ยวให้ทุกๆคนดูวิวกันนะครับ ไหนๆก็มาแล้วรีบถ่ายนะ นี่ครับ โอ้ของแท้ ต้องอยู่ตรงนี้นะฮะ แต่มันมีหลักเขตอยู่หลักเขตหนึ่งนะไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะครับน่าจะ เอ่ออยู่ฝั่งนู้นนะเลียบหน้าผาไป แต่ผมไม่ได้มาทางเลียบหน้าผานะครับ ผมตัดภูเขาลงมาเลยนะดิ่งหัวลงมา โอเค ชมบรรยากาศกันแป๊บหนึ่งนะ เราค่อย กลับ ก่อนที่มันจะมืดนะ ทางก็ที่จะลำบากนะฮะ มาคันเดียวนะถ้าเกิดมาสักสองคันสามคันเนี่ย ไม่มีปัญหาครับ ในเอนดูโรลงไปก็ยังไหวนะ อย่าพูดคำว่าเสี่ยงนะ ได้เสี่ยงแน่นอน นี่ฮะเบื้องล่างสปป.ลาวนะป่าไม้ยังทึบ แน่นหนาและก็หนาแน่นมากเลยนะทุกคนดู นี่ฮะรถ อีเขียวผม กว่าจะถึงบ้าน น่าจะดึกแล้ววันนี้ <laughs> ไม่ได้บอกใครด้วยนะฮะมาเนี่ย
ขาขึ้นมาก็ว่ายากแล้วนะครับ ขากลับยากยิ่งกว่านะครับ ยิ่งตอนนี้เกือบเกือบห้าโมงกว่าแล้วนะ แสงใกล้จะหมดทำให้ผมยิ่งจะต้องรีบลงไปออกจากป่าแห่งนี้ แล้วก็เดินดูพื้นที่นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราขี่อย่างรีบเร่งอย่างขาดสตินะครับ อาจจะตกเหวได้นะ
เราเกือบไปผิดทางแล้วเมื่อกี้ ต้องลงมาทางนี้นะแล้วก็ดิ่งหัวลงไป ตรงนี้ชันนะฮะ แล้วก็พื้นไม่เรียบด้วย เป็นตะปุ่มตะป่ำนะ โอเคโอเค ลงได้อีกแล้วไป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 รีบแล้วทุกคน ตอนนี้พระอาทิตย์กำลังจะตกดินแล้ว เราต้องรีบออกไปจากตรงนี้นะฮะ
Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing
หกโมงพอดีพอดีนะฮะที่ผมลงมาก็แวะดื่มน้ำพูดคุยกับพี่ๆเจ้าหน้าที่เขาหนึ่งนะฮะล้างหน้าล้างตาพอหายเหนื่อยเดินทางกลับเป็นระยะทางร้อยกว่ากิโลใช้เวลากลับถึงบ้านก็ประมาณสามทุ่มกว่าๆนะฮะผมวิ่งมาประมาณสัก ห้าสิบหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงแค่นั้นนะฮะและอีกอย่างหนึ่งถนนค่อนข้างที่จะมืดหลายๆครั้งที่รถใหญ่นะฮะเป็นรถกระบะหรือว่ารถเก๋งนะฮะที่จะแซงผมเนี่ยเขาเปิดไฟสูงนะผมก็ตังหงิดตังหงิดใจก็เลยจอดรถดูไฟท้ายของตัวเองนะได้คำตอบคือไฟท้ายรถของผมนั้นมันไม่ติดผมก็เลยจะต้องใช้ความระมัดระวังมากยิ่งขึ้นไหนจะต้องฟังเสียงรอบของเครื่องยนต์ไม่ให้มันสูงเกินไปสองจะต้องคุมรถให้อยู่ไหลทางมากที่สุดถนนกว่าจะเข้าถึงตัวอำเภอแต่ละอำเภอเนี่ยค่อนข้างที่จะมืดแล้วก็เปลี่ยวมากๆเลยครับ
six A M and I'm up again. I got
เป็นไงบ้างครับคลิปคลิปนี้
tired eyes, need a cup of blend, that's right.
นะครับผมนำเสนอท่อง เที่ยวเขาเรียกว่า
In the A M, that's my only friend.
ภูหินด่างนะ ครับ
No light,
อยู่เขต
just the sun coming up on the horizon.
อุทยานแห่งชาติภูจองนายอย
I lose track of time, yeah, I move fast and climb a new class divine, yeah, a true passion shines.
ก็น้ำตกห้วย หลวงนั่นเองนะฮะ ที่โด่งดังแล้วก็อยู่ใน เขตของอำเภอ บุญทลิกนะฮะถ้าเกิด
And I'm through passing time, I choose stacking dimes.
ชอบใจยังไงนะครับคลิปหน้า เรามาเจอกันใหม่นะ
You snooze half the time while I move passing by.
ครับคลิปนี้อย่า ลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามในช่องให้ ด้วยนะครับ
I work hard each and every day.
คลิปนี้ ผมขอลาเพียงแค่นี้นะฮะไปอาบ น้ำอาบท่าแล้วก็
I get lost in the words I say.
ไปดูแลลูกขอบคุณ มากที่รับชม
I don't push pause, no, I push play.
ครับ
I won't stop till I make a change. I withdraw.